เอาเหรอ
เออมีคนสร้างด้วย นี่กูอันนี้กวนละอันนี้กวนละ เราจะมาทำอะไรครับเจมส์ครับ
เกรียนคนเกาหลี
หมายถึงว่า
ฮะ
เกมคนเกาหลี <laughs> เอาจริงอะ
เออ อะไรไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวนี้เกียร์ชนเอง
จัดไปจัดไป แกล้งคนไทยไม่ได้มันต้องแกล้งคนเกาหลีอะ
ล่วงหมดแล้วล่วงหมดแล้ว
แล้วกูนำอยู่คนเดียวเลย
ล่วงหมดเลย
โอ้โห
ชิวชิวชิว ชิวชิวชิวล่วงล่วงล่วงหมดแล้วล่วงหมดแล้ว ชิวชิว
ถ้าเห็นมีใครพิมพ์อะไรแล้วเป็นภาษาเกาหลีไม่ต้องแปลกใจนะครับเขาอาจจะด่า
เขาเลยเขาเส้นไปเลยเขาเส้นไปเลย
จัดไป เป็นการเล่นที่ <laughs> โคตรชิลเลย เดี๋ยวดูครับว่า จะมีคนเข้าทันไหมครับ
ไม่มีอ่ะกูก็ด้วย
เดี๋ยวไปทำอะไรวะ
ลองหัว เดี๋ยวนี้เลยไงไปเลย
อันนี้ดองไก่ไปหน่อยแล้วกันโอ้โห ชนถุงเท้าแดงปิวเลยอะ
โดนละโดนละมาแซงมา
เก่ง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 ตึงมาก ตึงมาก
โดนโดนโดน
โอ้โหโดนเด้งมาสวย
โดน
สุดจริง เอ้าพลาดอีก
ไม่เป็นไรนี่มาข้างบนละมาข้างบนละ
อุ้ย
เดี๋ยวงั้นให้นี่เกณฑ์ไหม
เอาเลยเอาเลย เรื่องโดนไปโดนไหมครับ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เขาใช้ชูครับ เอางี้ไหมภารกิจของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ถุงเท้าแดงเข้าเส้น
เออมันก็มีวิธีอยู่นะ
ทำไงเกลียดไปเหรอ
เออต้องเกณฑ์ไปแล้วก็ดักหัวแดงทุกจุดเลย
โอเค แต่เราจะไม่เกลียดดักเนาะ
อืมไม่เกลียดดัก
ดักแค่หัวเด้งพอ เพราะเกลียดดักมันจริงๆมันน่าเกลียดไป นี่เอ้ยเจมส์เดี๋ยวกูช่วยดันถุงเท้าแดงให้เขาไปไวๆ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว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 เออไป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  ไปเร็วสิ แดดไปแดดไปแฟดจัม แฟดจัมแฟดจัมไป เฮ้ย ไป ค่อยค่อยกด
กลัวยากแล้ว
Z ดิกด Z ดิ เอ้ยกด Z ไม่ต้องเบรกเออไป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  กด Z ไม่กดวะ กด Z ดิ
ไอ้เหี้ยไหวปะวะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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  เอาหอไปโอ้โหวิ่งไม่ดูแดดอีก
ลบหัว
อุ้ย โอ้โห
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไป
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
อะไรเจมส์เขากำลังไปละ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ตอนนี้ ตามติดอยู่
เออคือตอนเนี้ย ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้วไป
สวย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  เร็วเร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ไปครับไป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  อย่าไปเค อย่าไปเคสิ เออ
เร็วเร็วเร็วไปไป
เร็ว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 มาเร็วสิมาโอเคสวยเก็บ item ด้วยเออ
โอ้ไม่ได้อีก
แล้วจะปาถาดใส่ทำไมเราเร็วเร็วไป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 
ยื้อสุดชีวิตแล้วอะ
ได้ได้เอาแล้วไปจะจำทูทำไมตรงนี้มันเป็นน้ำ
ยื้อแล้วไปโอ้
เร็วเร็วมันไม่ทางนั้นมันขึ้นไม่ได้มันต้องมาตรงข้างหน้าเออ เอาเราโดนหัวเด้งกูอีก
ไอ้เหี้ย
มา
เดี๋ยวสลับปล่อยเทมกัน
แกล้งเขาอะนะ
เออ ให้เขาได้รับรู้ถึงความลำบาก
ได้ได้ได้
คือเราต้องเนี่ยตรงเนี้ยวนเทมตรงเนี้ยเข้าใจปะ
อ๋อ ได้เลย
ยังได้ผี
มีกุญแจปลา
ป่ะมานึงมานึง เฮ้ยได้กุญแจ
ปลาอะไรกุญแจเหมือนกัน ปลา ได้เพนกวิน ปลา
ไปเลยไปเลยโอเคนี่ปลาเหมือนกัน
ได้ไหม
โดนโดนโดน
นี่ได้เพนกวิน ปลา
เหมือนกันอืม โดน
เขาล่วงแบบ พอพอพอเจมพอไอ้เหี้ยสงสารเขา
ไอ้เหี้ยเขาพิมพ์ด่าแล้วแบบให้เขาเข้าเส้นเด้ออย่างนั้นนะ
เออใช่ใช่ให้เขาเข้าขึ้นไป เข้าไหมเขาไม่เข้าอ่ะ
นี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออโอเค
เอาเลยเส้นเลยเส้น เขาไม่รู้เส้น
อืมชูตาย
เอา เอาละ
ต้องปาเสกว่ะ โดนหนึ่ง
หลบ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  อุ้ย
โอ้โหแม่งรอดักเลยซัด กูแม่งมาตรงนี้เลยเอาไม่ อยากเสกอ่ะ
นี่ไง
โดนปะ
มันดักเฉพาะคนจริงๆเว้ยกูเห็นละ
ใช่ไหม
ใช่มันดักเฉพาะคน